สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง2สีสหายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Givyy นะเป็นแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มันก็เล่นเกมสะสมเหรียญGivyy Coin นะครับ119 เหรียญ เนี่ยเหรียญเหลืองๆตัวนี้ครับสามารถแลกเป็น1เซนนะครับ ถ้าครบ100เซนก็เท่ากับ1ดอลลาร์นะก็ประมาณนี้ครับในส่วนของตัวนี้หัวใจของผมหมดแล้วเรียบร้อยนะครับรออีก2นาทีกับ30กว่าวินะครับแล้วก็จะได้หัวใจเพิ่มนะ ในส่วนของเกมเครื่องคิดเลขเนี่ยผมก็เล่นไปละ ก็มี XO นะครับส่วนใหญ่จะเสมอนะเหลืออยู่2อันนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการแลกเนี่ยแนะนำให้ไปแลกในเว็บนะ คือมันอัปเดตใหม่นะครับถ้าแลกในส่วนของในตัวแอปเนี่ยมันจะเสีย130 Givyy Coin ต่อ1ดอล1เซนนะครับ ก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะ โอเคทีนี้มาดูในส่วนของการถอนนะครับก็จะมี3อันนะครับ มี Coinbase PayPal Binance แล้วก็ Amazon นะครับในส่วนของการถอน 0.19 ดอลลาร์หรือ19 เซนเนี่ย จะเป็นในส่วนของ Coinbase แล้วก็ Amazon นะครับถ้าถอน 99 เซนเนี่ยจะถอนใน PayPal แล้วก็ Binance นะครับ ส่วนค่าธรรมเนียมเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับอันนี้ผมถอนไปเมื่อวันที่22นะครับ28 เซนนะครับแต่ว่าเข้าไปมันต้องถอน29 เซนนะ มันมีค่าธรรมเนียม1เซนนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ผมถอนไปอยู่ที่1ดอลลาร์กับ6เซนนะครับแล้วทีนี้มาเข้าในส่วนของ PayPal เนี่ย มันจะมีค่าธรรมเนียมนะ เดี๋ยวเข้า PayPal ให้ดูนะครับตัวนี้ไม่สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ ก็เข้ามาดูได้อยู่ แต่ว่ามันเข้า2ยอดนะก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ถ้า ถามว่าค่าธรรมเนียมแพงไหม ผมก็งงน่าจะติดบั๊กนะ2ยอดนะครับค่าธรรมเนียมก็คือ นี่ครับ คือ35เซนนะครับ ประมาณ12บาทนะครับถือว่า เยอะมากนะ กว่าจะเล่นครบเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ1เดือนกว่าถึงจะได้1ดอลลาร์กว่านะ ก็ประมาณนี้ถ้าเชิญเพื่อนเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้อีกหนึ่งยอดเนี่ย ผมไม่ถอนนะแต่ว่ามันขึ้นมานะก็ งงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันขึ้นถอน1ดอลลาร์กับ34เซนนะ ค่าธรรมเนียม36เซนก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็โอเคยอดเข้ามาละ ก็ประมาณนี้สรุปว่าจ่ายจริงนะครับสำหรับตัวเนี้ย แต่ว่าใช้เวลาในส่วนของการถอนก็ประมาณชั่วโมงกว่านะแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะ ใช้เวลาไม่ถึงวินะครับ2วิมันก็ถอนได้ละ หัวใจมาพอดี ในส่วนของตัวนี้วิธีการเล่นผมแนะนำให้มีโทรศัพท์2เครื่องนะจะได้ชัวร์ๆนะครับเวลาการเล่นนะตัวนี้เป็น Memory นะครับ แล้วก็คลิกไปปุ๊บหาอีกเครื่องนึงมาถ่ายนะ แล้วก็จิ้มไปนะครับ เพื่อจะได้คะแนนนะครับแล้วก็หาเทคนิคอะไรไป ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าดูวิดีโอเนี่ยมันก็จะได้คูณ2นะโอ้โห ในส่วนของคลิปนี้นะครับ อันนี้อัดมากี่นาทีละ3 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำซองอังเปาให้นะครับ ก็มันไม่ได้เยอะอะไรหรอก แต่ว่า ก็ให้ 4-5 คนนะครับ ก็แบ่งกันนะ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ ผมจะเป็นสุ่ม รอบนี้จะเป็นสุ่มนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย ไม่ใช่ของเมื่อวานนี่แหละ ก็จะเป็น 4 คนนะ คนละ 5 บาท แต่ว่าจะสุ่มให้นะครับ ก็ประมาณ 5 คนนะ เฉลี่ยคนละ 4 บาทนี่แหละ โอเค ในส่วนของ เกมตัวนี้เราก็มาคิดเลขนะครับ 9 4 3 63 ลงท้ายด้วย 4 ลงท้ายด้วย 8 128 อันนี้ลงท้ายด้วย 3 โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราดูวิดีโอเนี่ยหัวใจมันจะได้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย ก็ประมาณนี้ คือถ้าติดท็อปรายวันแล้วก็รายสัปดาห์เนี่ยผมคงไม่มีโอกาสติดอะ ตอนนี้รายสัปดาห์ผมติดอันดับที่ ร้อยกว่านะ ส่วนรายวันวันนี้ตกไป 300 กว่านะครับ ยังตามคนอื่นไม่ทันนะ ในส่วนของแจกอังเปานะครับ ผมอาจไม่ได้แจกในส่วนของทุกคลิปนะ ก็จะเป็นบางคลิปที่แจกนะครับ แต่ว่าผมจะแปะในส่วนของข้างล่างโพสต์แล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีผมทำคลิปเนี่ยผมจะ ตั้งเวลาไว้นะ ผมไปคอมเมนต์ไม่ค่อยทัน อันนี้เล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะ63 โอเค 29ต่อไป ลงท้ายด้วย 6 นะ โอเค ผมก็จะคิดตัวหลังนะครับ มาบวกกันนะ วิธีการคิดก็เรียบร้อยนะครับ คะแนนเพิ่มมาเหลือ XO นะครับ มันใช้เวลาสักหน่อย แล้วก็การจัดอันดับ น่าจะค้างละ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ได้มาละ ตอนนี้อันดับผมอยู่ที่ 122 นะครับ อันดับ1 โอ้โห อันดับ1 2,800 กว่าคะแนนนะครับ พรุ่งนี้น่าจะรีเซ็ตได้นะ มาดูอันดับรายวัน ของผมเฉลี่ยได้วันละ 300 กว่า คะแนนนะครับ ที่เล่นได้ คืออันดับ1เนี่ยมันเกือบ 500 คะแนนทุกวันนะครับ คือไม่สู้มันอะ เล่นยังไงก็ไม่รู้นะ ก็ประมาณนี้ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ